เอาละสิครับทุกคนก็มีอีกหนึ่งดราม่าในวงการเกมมาอีกแล้ว เมื่อช่อง YouTube บางแห่งเริ่มทำคอนเทนต์พุ่งเป้าโจมตีไปที่เหล่าทีมงานของ Riot กันมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากดราม่าใหญ่เกี่ยวกับคุณภาพของสกิน และของในเกม League of Legends ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคนตามด่า Riot อย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่าความรุนแรงของมันจะเพิ่มมากขึ้น จนแทบจะกลายเป็นการล่าแม่มดในชีวิตจริงไปแล้ว เหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมมันมาถึงจุดนี้กันได้กัน ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย
ตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมาเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วว่าผู้เล่น League of Legends ส่วนใหญ่เริ่มไม่พอใจกับท่าทีของ Riot มากขึ้น ตั้งแต่การมาถึงของ Skin Exalted ที่หลายคนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณภาพเนี่ยมันเริ่มจะ drop ลงเรื่อยๆ สวนทางกับราคาที่ขึ้น นี่ยังไม่นับอะไรอีกหลายอย่างที่พวกเขาเพิ่มและลบออกไปใน patch ต่างๆอีกมากมาย ถึงแม้ว่า Riot จะออก patch แก้ไขและปรับปรุงในหลายอย่างไปแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีผู้เล่นอีกจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกไม่พอใจและตามด่าพวกเขาต่อไป แถมจนถึงตอนนี้ Riot ก็ยังโดนกลุ่มผู้เล่นโขกสับอย่างต่อเนื่อง และไม่มีท่าทีว่าจะลดน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว ที่หนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือเริ่มมีช่อง YouTube บางราย ที่ออกมาทำคอนเทนต์ชี้เป้าโจมตีพนักงานของ Riot โดยตรง และที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ก็มาจากคลิปหนึ่งที่มีชื่อว่าแฉความล้มเหลวของ Riot พร้อมกับแปะชื่อของสเตฟานีลังแบบตัวใหญ่ๆ เห็นชัดเลยว่าตั้งใจโจมตีเธอแบบสุดๆ ซึ่งในคลิปดังกล่าวเขาได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่อ้างว่าเป็นหลักฐานและการวิเคราะห์พฤติกรรมของสเตฟานีลัง ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมออกแบบคอนเทนต์และสกินของ Riot โดยเขามองว่าเธอคนนี้เนี่ยแหละที่เป็นต้นตอของปัญหาคุณภาพสกินที่ตกต่ำภายในเกม และกล่าวหาว่าเธอมีพฤติกรรมที่ขาดความโปร่งใสทั้งการสื่อสารกับคอมมูและการตลาดของตัวเกมหนึ่งในประเด็นหลักก็คือการเพิกเฉยต่อคำร้องจากผู้เล่น โดยเฉพาะเวลาที่มีคำวิจารณ์หนักๆเกี่ยวกับคุณภาพของสกิน เช่น Grand Reckoning Alistar หรือว่า Pool Party Twitch ซึ่งถูกมองว่าโฆษณาเกินจริง แต่เมื่อเปิดตัวกลับไม่ตรงปก พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเธอเนี่ยจงใจเงียบ และไม่เคยตอบคำถาม หรือว่าชี้แจงกับผู้เล่นอย่างจริงจังเลยแม้แต่ครั้งเดียว นอกจากนี้ยังพูดถึงกรณีของสกิน Mordekaiser ที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่ามีคุณภาพที่ไม่สมราคา แถมยังล็อกไว้ในระบบสุ่มแบบกาชาที่มีโอกาสได้ก็ต่อเมื่อต้องจ่ายเงินเกิน 250 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งคนที่ทำคลิปก็มองว่านี่พฤติกรรมที่ดูดเงินที่เจาะจงไปยังกลุ่มผู้เล่นเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะ ซึ่งไม่มีความรู้ความเข้าใจมากพอกับกลยุทธ์การตลาดในลักษณะนี้ อีกจุดหนึ่งที่เจ้าของคลิปเน้นย้ำก็คือการขาดความเชี่ยวชาญด้านงานสร้างสรรค์ โดยอ้างว่าเธอมีพื้นฐานมาจากการวิเคราะห์ข้อมูลและการตลาด แต่ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงในด้านศิลป์หรือการออกแบบเกมมาก่อน ทำให้การนำทีมของเธอเพื่อสร้างสกินเข้ามาภายในเกมไม่สามารถสอดคล้องกับความต้องการผู้เล่นได้จริงๆ สุดท้ายเจ้าของคลิปก็สรุปว่าเธอเนี่ยไม่เพียงแค่ล้มเหลวในการเป็นผู้นำเท่านั้น แต่ยังทำให้ Riot เสี่ยงต่อประเด็นด้านกฎหมายจากโฆษณาที่อาจเข้าข่ายหลอกลวงและสร้างความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือ และสร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของคอมมูเกมเป็นอย่างมาก เรียกว่าเอาชื่อของเธอเนี่ยมาชกใส่ยับยับในทุกประเด็นที่คนเขาด่ากันอยู่ในตอนนั้น ยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ผู้เล่น League of Legends หลายคนจะไม่ชอบใจกับแนวทางของ Riot รวมถึงสกินเซตใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่บางส่วนก็รู้สึกไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นและมุมมองของคลิปดังกล่าว โดยเฉพาะตอนที่มันเริ่มกลายเป็นการไล่ล่าโจมตี ไปที่ตัวบุคคลแทนซะแล้ว และหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้ก็คือเนคริสครีเอเตอร์สายเล่าเรื่องของเกม League of Legends ที่ออกพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขามองว่าการที่คนเราจะออกมาวิจารณ์สกินที่มันห่วยแตก หรือออกแบบที่ไม่ work อ่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำได้และควรทำด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยก็คือการตั้งเป้าโจมตีพนักงานเป็นรายบุคคล โดยเฉพาะในกรณีที่เราเองก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่า เขาคนนั้นเป็นคนตัดสินใจอะไรจริงๆ หรือเป็นแค่ตัวแทนของทีม เพื่อเอามาอัปเดตข่าวก็เท่านั้น นอกจากนี้เขายังทำคลิปลงในช่องของตัวเอง เพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ซึ่งในคลิปดังกล่าว เขาไม่ได้แค่ออกมาตำหนิพฤติกรรมของผู้เล่นบางคนในคอมมู League of Legends แต่เล่าเลยว่าปัญหาแบบนี้มันเกิดซ้ำๆมานานแล้ว และดูเหมือนว่าเราจะยังไม่มีใครเรียนรู้อะไรจากมันสักที เขาเริ่มจากบ่นแบบเซ็งๆว่า พวกเราเนี่ยชอบทำลายสิ่งดีๆกันเก่งเหลือเกิน และก็พูดถึงพฤติกรรมของผู้เล่นที่พอไม่พอใจอะไรก็พุ่งเป้าไปที่พนักงานบริษัท ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน นักออกแบบ หรือแม้แต่คนอ่าน patch note ที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นที่โดนด่าเลยด้วยซ้ำเขายกตัวอย่างว่าคนที่ออกมาทำคอนเทนต์อธิบาย patch ให้ฟังกันฟรีๆยังโดนถล่มจนต้องหายตัวไปจากโลกโซเชียล เพราะคนมองว่าเขาคือคนเดียวกันกับที่ทำ balance พังทั้งเกม ซึ่งเนคริสก็มองว่ามันไม่แฟร์เอาซะเลย และที่แย่ยิ่งกว่าก็คือเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็วนกลับมาเรื่อยๆ เหมือนไม่เคยมีใครจำบทเรียนนี้ได้เลย และเขาก็พูดถึงกรณีของสเตฟานีโดยตรงว่าคลิปที่ออกมาโจมตีเธอนั้น แม้ภายนอกจะบอกว่าแค่วิจารณ์ผลงาน ไม่ได้โจมตีเรื่องส่วนตัว แต่การเอาชื่อจริง รูปหรือว่าลิงก์โซเชียลมาแปะครบแบบนั้น มันก็เท่ากับปักเป้าไว้กลางอก ให้คนพร้อมจะยิงแล้วด้วยซ้ำ ที่สำคัญก็คือสเตฟานีเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่กล้าลงไปคุยกับผู้เล่นตรงๆมาโดยตลอด อย่างในกรณีของสกินมอร์ดิไคเซอร์ เธอเป็นคนเข้าไปตอบในกระทู้เองหลายครั้ง พร้อมกับพยายามอธิบาย พยายามฟัง feedback ซึ่งเนคริสก็บอกเลยว่าถ้าจะพูดเรื่องความรับผิดชอบแล้วล่ะก็ คนแบบนี้เนี่ยก็ไม่ควรจะถูกล่าแม่มดสิ เขายังพูดอีกด้วยว่าเวลาพวกเราเห็นทีมงาน Riot โผล่มาหน้ากล้องในวิดีโออัปเดตเกม คนเหล่านั้นก็ไม่ใช่หัวหน้าใหญ่หรือคนที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดสักหน่อย พวกเขาคือคนที่อยู่แนวหน้าพยายามทำงานด้วยเครื่องมือและเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด และถึงแม้คลิปที่โจมตีสเตฟานีจะไม่ได้พูดจาเหยียดหรือว่าขู่ทำร้าย แต่การชี้เป้าแบบนั้นก็เปิดทางให้คนที่พร้อมจะไล่ล่าตามมาทำร้ายเธอได้ง่ายๆ ซึ่งเนคริสเนี่ยก็บอกตรงๆว่าอย่าทำแบบนั้นเลย เพราะมันอันตรายมาก โดยเฉพาะในยุคที่คนหาโซเชียลใครก็เจอเพียงแค่ search สุดท้ายเขาก็เน้นย้ำอีกด้วยว่า ถ้าพวกเอ็งไม่พอใจบริษัท ไม่พอใจตัวเกมจริงๆ สิ่งที่ควรพูดถึงก็คือระบบหรือว่าการจัดการ ไม่ใช่มานั่งหาคนคนเดียวเพื่อมาหารับผิดชอบทั้งองค์กร เพราะสุดท้ายคนเหล่านี้ก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ทำงานภายใต้แรงกดดัน และพวกเขาก็ไม่สมควรถูกเอาเป็นเป้า ให้ใครระบายอารมณ์เลยสักนิด โดยหลังจากคลิปของเนคริสถูกปล่อยออกไป คอมเมนต์ใต้คลิปก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่โอเค กับสิ่งที่เกิดขึ้น หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเรากำลังหวังให้เกมดีขึ้นด้วยการไล่ขยี้คนที่พยายามทำงานให้มันดีอยู่หรือเปล่า เพราะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่คำวิจารณ์แรงๆ แต่มันคือการทำให้คนที่แคร์เกมและอยากฟังเสียงของผู้เล่นค่อยๆหมดไฟไปทีละคน บางคนก็พูดถึงปัญหาใหญ่ที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือความเข้าใจผิดที่มองว่าพนักงานที่ออกหน้าทำคลิป พูดคุยหรือโพสต์อัปเดตคือคนที่ตัดสินใจทุกอย่าง ถ้าได้จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆในทีมใหญ่ที่มีข้อจำกัดและกรอบในการทำงาน เหมือนกับพนักงานทั่วๆไปแทนที่จะเข้าใจ เรากลับกดดันผิดคนซ้ำแล้วซ้ำเล่า และก็มีบางคอมเมนต์ที่พูดถึงประเด็นสำคัญมากๆว่า ถ้าอยากให้บริษัทเปลี่ยนจริงๆ มันต้องสะเทือนถึงระดับผู้บริหาร ไม่ใช่ด่าทีมพัฒนาแบบเฉพาะจุด เพราะแรงกดดันที่ทำให้บริษัทหันกลับมาแก้ไขอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เสียงด่าเฉพาะกลุ่ม แต่มาจากการที่ยอดผู้เล่นหาย รายได้เริ่มหาย และภาพลักษณ์องค์กรเริ่มแย่ จนผู้บริหารเองรู้สึกถึงผลกระทบตั้งหากล่ะ ยังไม่พอแม้แต่ Spider Act ซึ่งเป็นอดีตเจ้าของเว็บข้อมูล Surrender at 20 ที่ตอนนี้มาดูแลวิกิของเกม League of Legends เขาก็ได้ออกมาตอบความเห็นของเนคริสบน X เอาไว้ด้วย โดยเขามองว่าการกระตุ้นให้เกิดการคุกคามคนที่ทำงาน นอกจากจะเป็นพฤติกรรมที่แย่แล้ว มันยังส่งผลตรงๆ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นกับทีมพัฒนาในระยะยาว เขาบอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ dev หลายคนเริ่มปิดปากเงียบ ไม่กล้าออกมาพูด ไม่อยากสื่อสารอะไรกับแฟนเกมอีก เพราะมันมีแต่จะกลายเป็นเป้าหมายให้โดนโจมตี ทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนชัดว่าสิ่งที่ควรห่วงไม่ใช่แค่ว่าเกมออกมาดีแค่ไหน แต่คือเรากำลังทำลายพื้นที่ปลอดภัยของการสื่อสารไปด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไม่อยากเจอแบบเดียวกับสเตฟานีหรือคนอื่นๆ สุดท้ายคนที่เสียจริงๆ ก็คือตัวผู้เล่นเองนี่แหละ และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ